ฮัลโหลสวัสดีค่ะคอสิตามาแล้วมามาเนะะี่ยค่ะมามาเดี๋ยวนี้นะคะเราจะมาแชร์นะคะหรือเราจะมาแบ่งปันในเรื่องของ3ามเทคนิคนะคะ3ามเทคนิคนะที่จะเร่งความโชคดีนะแล้วก็สปีดความสำเร็จนะเออนะนๆนะเดี๋ยวเราเพื่อนเราสักคู่หนึ่งนะคะสามเคล็ดลับนะ ดึงดูดโชคดีสปีดความสําเร็จนั่นเองนะเดี๋ยวรอเพื่อทาสักรู่นึงมัใครเข้ามาแล้วนะคะมาถักไทยกันได้เลยสวัสดีค่ะพี่หญิงหนึ่งมาเร็วมาก <c oughs> นะระหว่างรอขนมนะคะ <c oughs> มามาค่ะ,ะได้ไหมคะ <c oughs> อ,ะอนั่งไปหนึ่งเนาะนะโค้ดต้นไม่ได้เอาอันนี้มาสวัสดีค่ะพี่พึ่ง ไม่ได้เอาขาตั้งมานะคะสวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดไหมคะเสียงชัดไหมเดี๋ยวรอคุณคิวนะช่วยแบ่งปันให้เพื่อนเรานิดนึงมามามาสบายดีกันเนาะทำงานกันไหมคะพี่พึ่งกับพี่หญิงหนึ่งชัดโอเคเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะน่ารักที่สุด นะเราเป็นครอบครัวกันตามกันทุกที่เนาะสนับสนุนกันทุกอย่าง <c oughs> ขอบคุณพี่เพิ่งนะคะสาหรับออเดอร์น่ารักมากนะเดี๋ยวจะส่งให้นะคะพรุ่งนี้นะคะอ่านะคะสาหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะทํางานใช่ไมหมคะพี่เพิ่ง สำหรับใครนะที่ยังไม่รู้จักนะคะว่าพัสิตาคือใครหรือว่าโฟสิตาคือใครนะคะเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงนะคะชื่อพัสิตาสักซิธนาคุณนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่า C ีโอสโตนเ e r ร์ฟูมนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจหลายธุรกิจนะคะแต่ตอนนี้นะคะที่เรียกว่าหมายมั่นนะดันกันสุดฤทธิ์นะคะคือสโตนเพอ r ์ฟูมไท a แลน n d นั่นเองนะคะน้ำหอมพลังงานหินนะคะแล้วก็เพชหินมงคลน,นำํำโชคนะคะลักก Stone นก o ้นนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะเพจนี้เลยนะคะเพจแบงปันความรู้นะคะเทคนิคดีๆนะ เสกเงินล้านด้วยความสุขและความสนุกนะคะบายโคสิตานั่นเองอนะ่ะอันมาด้วยพี่อ่านสวัสดีค่ะ <c oughs> ไหนอ่ะไม่เห็นเลยพี่อานมาแอบส่องอ่ะ <c oughs> นะตอนนี้น้องมองไม่เห็นใครอันนี้มันไม่ขึ้นนะว่าใครเข้าร่วมกับเราบ้าง <c oughs> นะสวยทุกวันนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาให้สามเคล็ดลับนะคะรอเพื่อนสักคู่หนึ่งสวัสดีค่ะพี่มิงขา สบายดีนะจ๊ะเจ๊จ๋ามาๆสวัสดียามบ่ายนะคะไลฟ์มันกลางห้างเลยนะพอเวลาเรานึกอะไรได้เราต้องรีบนะคะเออนะเก็บเกี่ยวความสุขนะคะเก็บเกี่ยวความสุขเสร็จนะแบ่งปันเ็ดลับเลยนะนี่แหละเขาเขาถึงบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้เพราะอะไรเมื่อเราได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดีมาต้องรีบส่งต่อนะเออนะแล้วมันจะเป็นพลังงานดีให้ตัวเรากลับมาเองนะคะให้แบบไม่ต้องหวังอะ,ะโอเคไหม ไหนพี่อ่านไปกินแกงเห็ดหรอ <c oughs> <c oughs> ะคะตอนนี้อยู่อันตีอนนะคะรอขนมนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเราสักคู่หนึ่งนะคะมามา <c oughs> พี่หนึ่งคำนะคะอืม คู่นะครับแป๊บนึงนะ <15. S 1> อ่าไม่มาอ <Okay. S 1> ่เอา้าสักคู่นะคะเดี๋ยวขอตามเพื่อนแป๊บนึงไม่เป็นไรคะ่ะนะว่ามีคนบอกว่าเวลาไลค์ช่วยตามหน่อยนะ สักครู่นึงแม่จ๊ะที่รักคุณหัวทั้งหลายนะคะที่รักของสีตาทั้งหลายสักครู่หนึ่งแะคาะะะคะวันนี้นะคะถ้าคุณรู้นะคะแก่นนะแก่นของการทํางานของกฎแรงดึงดูดนะคะคุณจะเขาเรียกว่าคุณจะเนรมิเตเสกสร้างอะไรได้หมดถ้าคุณเข้าใจแก่นนะคะเหมือนว่าจะเปรียบเทียบยังไงดีอืมอืม อธิบายนำหักนะคำว่าแกนเนี่ยวันนี้นะคะมันเหมือนมันเหมือนสูตรเอ่อสูตรฟิสิกส์หรือสูตรเคมีตัวหนึ่งอะที่เมื่อเวลาเราผสมสูตรออกมามันจะต้องได้แบบเนี้ยแล้วมันจะต้องเป็นแบบเนี้ยเออถ้าวันนี้นะ,ะเราเข้าใจนะคะหลักการทําง,งานของกฎแรงดึงดูดนนะ้ไม่ว่าคุณจะเสกสร้างในระมิดอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะ คู่คองนะความรักนะการเงินความมั่งคั่งชีวิตในทุกๆด้านของคุณมันจะเสกได้ราวกันเนละมิตนะคะถ้าคุณเข้าใจแก่นของมันซึ่งแก่นมันมีอยู่แค่ไม่กี่หัวข้อเองนะคะซึ่งเนี่ยโค้ดเองนะคะก็ปฏิบัติตามนะคะเมื่อเข้าใจแก่นนะเขาเรียกว่าตื่นรู้เลยนะคะว่าของแก่นของการใช้กฎแรงดึงดูดมันง่ายแค่นี้เองเหรอมันทําแค่นี้เองเหรอ แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์จริงๆด้วยนะคะวันนี้โค้ดออกมายืนยันเนี่ยที่บอกลหลายๆคนนะคะช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนสามารถสร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะจากกดของแรงดึงดูแบบร้อยเนนะคะโดย ครูนะของโค้ดนะก็คือครูรุ้งนั่นเองนะคะรักสุดจิตสุดใจเลยนะคะเพราะครูรุ้งนะคะที่ทําให้วันนี้นะคะคโค้ดนะได้มาเป็นจุดยืนตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าวันนี้ไม่ถ้าวันนั้นไม่มีครูรุ้งนะคะก็คงไม่มีโค้ดสีตาวันนี้นะคะครูรุ้งนะคะเป็นผูเ้เปิดประตูแสงสว่างนะคะให้กับสีตานะได้ตื่นรู้ทุกวันนี้ขอบคุณครูอย่างสุดจิตสุดใจเลยนะคะที่ เป็นผู้ให้เป็นผู้สร้างนะให้กับสิตาได้ประสบความสําเร็จและมีความสุขนะคะ mm hmm. ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันและเป็นสุดยืนนะคะในการที่มาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับลหลายๆคนด้วยนะบางคนเอ๊ะทำไมยังถึงไม่เข้าใจสักทีสิตาก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนานะ mm hmm. ในเรื่องของอัปเกรดตัวเองอะให้ให้พัฒนาตลอดเวลานะคะ mm hmm. เรียนแลนด์มาร์คฟอรลัมเรียนแพชชั่นทูเวลเรียนแพชั่นทูเลิฟเรียนมาเยอะมากๆเลยนะคะ ดีไหมดีทุกคอร์สเลยนะทุกแคมป์ทุกสัมมนานะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราอาจจะเขาเรียกว่ายังไม่ถูกสลิดดนะังกับตัวเรานะทุกอย่างได้ได้ความรู้ได้พลังได้การพัฒน,นานะคะอัพเลเวลตลอดเวลาแต่วันนี้นะคะมันถึงจุดนะที่เรานะต้องใช้คําว่าตื่นรู้เลยทีเดียวนะคะเพราะเมื่อเราตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างค่ะคุณมันมันง่าย เราประเดรมิดนะที่เคยได้ยินคนอื่นเขาบอกมาว่าต้องทํางานหนักๆสี่ต้องทําเหนื่อยๆสี่ต้องทําเยอะๆสี่มันตรงค่าหมดเลยนะคะกับการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะแล้วต้องบอกเลยนะคะคุณว่ามันง่ายมากนะคะเพียงแค่คุณนะเข้าใจแก่นของกฎแรงดึงดูดนะคะคุณนะจะสร้างอะไรคะ่นะคุณจะสร้างอะไรล่ะมันง่ายราวกับดีดนิ้วเลยนะคะ,ะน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 ะโอเคไหมคะ ครอบครัวเรามาเยอะนะ LOA นะคะเนี่ยเขาบอกแล้วนะคะวันนี้นะสะิตาก็อิิฐานจิตนะโค้ดเองก็อิีฐานจิตนะคะก็ขอให้เจอกรลยาณบินามาร่วมนะมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันเนาะเออเขาทักทายกันนะ่ารักจริงๆนะคะครอบครัวของโค้ดเนี่ยนะ ะะวันนี้นะสิ่งที่โค้ดอยากจะแบ่งปันนะคะในเรื่องของการที่ดึงดูดความโชคดีนะคะอะวันนี้นะคะวิธีการดึงดูดความโชคดีแบบง่ายๆเลยนะโอเคไหมเดี๋ยวโค้ดจะเริ่มลเลยเนาะเพราะว่าบางคนเราเข้าใจว่าวันนี้ทํางานอยู่นะคะอืวันนี้นะคะเทคนิคการดึงดูดความโชคดีที่โค้ดใช้นะคะแล้วก็เห็นผลมากๆเลยนะคะอะข้อแรกนะคะคืออะไรรู้ไหมคือภาษากายค่ะวันนี้นะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะคือภาษากายค่ะคือการที่เรานะคะต้องนะต้องมีอารมณ์ฟิลลิ่งนะคะหรือการแสดงออกนะให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขนะมีความสุขใช่นะคะวันนี้นะที่โพสต,ตื่นมาในทุกๆเช้านะคะมักจะรู้สึกกับตัวเองอย่างได้เลยคือมีความสุขจังเลยนะภาษากายค่ะทำตัวเองให้มีความสุขไงคะยิ้มค่ะ อาบน้ำแับแต่อุ๊ยน่าเด็กจังเลยนะคะเราใส่โปรแกรมให้ตัวเองทันทีนะคะเหมือนที่โค้ดเคยบอกโปรแกรมจิตนะคะใส่ภาษากายนะให้ตัวเราก่อนวันนี้นะคะคุณอยากจะช่วยคนจมน้ำนะคะคุณจะช่วยเขาไม่ได้หรอกคะ่ะถ้าคุณว่ายน้ําไม่เป็นนะวันนี้ก่อนที่เราจะมาเป็นจุดยืนได้เราต้อง ช่วยตัวเราให้ได้ก่อนฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะคุณนะต้องใส่ภาษากายนะคะให้ตัวคุณมีความสุขก่อนฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมการใส่ภาษากายง่ายๆเลยนะคะก็คือการชื่นชมตัวเองนะเออมองเห็นตัวเองในจุดดีต่างๆนะคะชื่นชมแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะอย่างโค้ดี่ย ฟันสวยจังเลยก็ยังชมเลยฟันขาวจังเลยชมนะทุกสิ่งทุกอย่าง everything ของตัวเองนะคะภาษาการสําคัญมากตื่นเช้ามาลืมตาปุ๊บยิ้มเลยนะคะยิ้มก่อนเออยิ้มด้วยหัวใจนะคะไม่ใช่ยิ้มเพราะแสยะยิ้มโอเคไหมเออภาษาการถูกต้องใช่คะ่ะพี่หญิงหนึ่งอ่ะพี่พึ่พงแหละบอกพี่หญิงหนึ่งเลยสัญญาณคลื่นอาจไม่ชัดแต่สัญญาณแห่งความกลกชัดเจนพี่อันจลอด พี่อ่นนะคะอ่านนะพี่อ่านนิตานะคะตลกมากนะพี่อัานเป็นคนตลกนะคะติดตามเพจพี่อ่นได้นะคะเดี๋ยวพี่อ่นจะเปิดเพจน,นะคะสอนวิธีกินเ็ดโคนนะคะโอเคมาต่อนะคะเมื่อเนี่ยเห็นไหมพอเราเนี่ยเริ่มใส่ฟ u ลลิ่งของอารมณ์ของความรู้สึกลงไปนะภาษากายที่ ภาษากายทําอะไรได้บ้างนะคะนอกจากเราแสดงออกกับตัวเราแล้วว่าเรามีความสุขนะยิ้มนะคะยิ้มหัวเราะฝึกหรือ,อยังคะเคยมีคอร์สนะั้นที่เขาบำบัดโลกด้วยกันหัวเราะคุณเคยได้ยินใช่ไหมนั่นเลยคะ่ะก็คือการที่เราฝึกภาษากายนะให้เราหัดมองนะเรื่องแม้เพียงเล็กน้อยก็ให้มันมีความสุขนะเจอเออเจอรถติดนะก็หัดลองยิ้มดูบ้างนะคะเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณที่ดีให้กับร่างกายเราให้รู้สึกสดชื่นนะแจ่มใสเออ ซึ่งมันจะนําพามาซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะในการที่เราจะไปสู่ข้อสองค่ะคือการขอบคุณนะวันนี้สิ่งที่เราต้องทํามากๆเลยนะคะทุกครั้งนะคะเวลามีโชคดีมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะให้คุณขอบคุณด้วยหัวใจแบบเฮ้ยมันสุดยอดอะ่ะมีคนซื้อกิฟต์ให้ตัวหนึ่งคุณก็ต้องขอบคุณแบบสุดยอดค่ะนะอันนี้นะคะคุณกําลังส่ง คลื่นนะคะที่เป็นคลื่นบวกๆไปดึงดูดของที่มันเขาเรียกว่ามั่งมีมั่งคั่งความโชคดีเข้ามาหาคุณมันไม่อาจจะไม่ใช่กิฟต์หรอกคะ่ะอันต่อไปอาจจะเป็นเช็คเงินสดก็ได้หรือคุณอาจจะเดินไปดึงดูด ลอตเตอรี่นะคะรางวัลใหญ่มาให้คุณก็ได้ฉะนั้นเนี่ยแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะข้อ2นะคะคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะขอบคุณยิ่งคุณขอบคุณยิ่งใหญ่นะสำนึกรู้คุณและทราบซึ้งนะคะในสิ่งที่มีคนให้คุณหรือแม้กระทั่งคุณไปเจอเหรียญหนึ่งบาทคุณก็ต้องสำนึกรู้คุณแล้วก็รู้จักขอบคุณกับสิ่งนั้นนะนะยางโค้ดเองเนี่ยทำทุกวันเลยสวัสดีจานน้องเบียร์สาเนี่ยโค้ดเองนะคะไม่ว่าลูกค้านะจะโอนยอดเงินเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งนะคะใครซื้อขนมซื้อของฝากมาให้เราเราจะอขอบคุณมากนะเออหรือแม้กระทั่งคนชื่นชมเราเราก็ต้องมีการที่โต้อตอบกลับไปด้วยวารเบรชั่นที่เต็มพิมอ่ะเอออิอ่มเอมมีความสุขนะคะแล้วคุณจะดึงดูดความโชคดีมาอย่างแน่นอนอันนี้โค้ชใช้ประจํานะคะแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยห้ามมองข้ามนะคะมีคนส่งลิควิดให้เราอันนึงก็ต้องขอบคุณแบบสุดเออย่งขอบคุณเวอวังอลังการนะคะ เล่นใหญ่เข้าไว้นะคะเล่นใหญ่เข้าไว้ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะฉะนั้น,เ,นเมื่อคุณเล่นใหญ่ไปนหนึ่งว่าโอ้โหกิฟฝั่งเพชรเออนะกิฟฝังเพชรมูลค่า10ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ,ค,ะคุณรู้สึกแบบนั้นออกไปนะคุณจะยิ่งดึงดูดนะคะเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณอย่างปฏิหาริ์ค่ะเพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ปาฏิหารเกิดขึ้น ทุ้วันค่ะขอบคุณทุกสิ่งแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะมีเรื่องใหญ่ๆก็ยิ่งต้องขอบพูดขอบคุณเลยโอเคไหมคะอ่าโอเคไหมคะเออเพราะบางคนมองข้ามไงอยากจะบอกขอบคุณค่ะขอบคุณแต่สิ่งที่คุณมองเห็นแต่บางบางสิ่งบางอย่างคุณลืมขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะอย่างเช่นฟันของคุณอโอ้ยบทเคี้ยวอาหารอยู่กับฉันมา30ปีเธอก็ยังแข็งแรงนะเคยไปหาหมอฟันเลยน่ารักจริงๆเออเคยขอบคุณตัวเองแบบนี้ไหมคะเออม,มันต้องมาเต็ม ลยคะแบบนี้นะนึกอะไรได้มีลูกค้าโอนเงินคุณต้องขอบคุณออเดอร์ขอบคุณลูกคา้าขอบคุณสินคา้านะรักเธอจริงๆเออนะต้องขันขอบคุณแนมะ้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะเป็นการฝึกจิตระดับหนึ่งนะฝึกจิตได้สํานึกคุณให้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาค,คุณได้อย่างมากมายและคุณจะเป็นคนที่ลัคก,กี้มากๆนะคะลัคก,กี้บอยลัคก,กี้เกิลนะคะเออนะเพราะว่าวันนี้โค้ชใช้หลักการนี้นะสำเร็จเร็วมากนะคะหนึ่งเดือนรายได้เจ็ดหลักนะ ควรชื่อนะจ๊ะสวัสดีจ้าน้องโบจ๋าอ่าอ่าโอเคไหมโอเคไหมอ่าไหนดูซิว่ามีใครพูดอะไรบ้างนะคะมามา,ม,ามีใครได้ใช้หลักการนี้บ้างไหมคะมีไหม,อมขอบคุณแม่เพียงเรื่องเล็กน้อยอย่างหมวกคามนาฬิกาแหวนนะคะสร้อยต่างหูนะคะทรงผมเราคิ้วเราขนตาคอนแทคเลนส์นะคะขอบคุณให้หมดนะคะ วันนี้นะคะเมื่อคุณส่งสัญญาณของความสำนึกรู้คุณออกไปเนี่ยจักรวานนะเขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้น่ารักจังเลยคนคนนี้น่าเอ็นดูจังเลยนะคะจักรวาลก็มักจะส่งของขวัญของฝากของพิเศษนะที่เป็นสเปเชียลสำหรับเราหรือลักชูรี่สำหรับเรามาให้เสมอๆนะคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทําบ่อยๆเลยคือการขอบคุณนะอย่าลืมนะคะวันนี้สิ่งสําคัญมากๆเลยคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะโอเคไหมข้อหนึ่งภาษากายแล้วนะข้อสองคุณต้องขอบคุณนะคะโอเคไหมอืม เทคนิคที่สามนะคะมีค่ะโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยคุณทันใช่ไหมคะคุณทันบอกมีค่ะเยี่ยมเลยนะคะเออนะคะอ่า <c oughs> มามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคนเมื่อกอขอวางน,งนิดนึง <c oughs> รอขนมขนมยังไม่มาทาค่ะเยี่ยมเลยค่ะพี่พึ่งนะคะเทคนิคที่สามนะคะเทคนิคที่สามนะคะคือการที่คุณนะคะต้อง เล่นใหญ่ค่ะคือการแอคแอคที่เมื่อวานนะโค้ดได้บอกหัวข้อไปนะคะวันนี้นะคะให้คุณนะคะเห็นภาพตัวเองในทุกๆก,การเป็นที่คุณอยากจะเป็นเข้าใจสิ่งที่โค้ดพูดไหมคะเข้าใจสิ่งที่โค้ดพูดไหมคะเออคือการที่คุณนะคะต้องสวมการเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นในทุกๆช่วงอิริยาบถยา,าหลุดหลุดเมื่อไหร่ดึงสติค่ะอืมเพราะคนส่วนใหญ่จะลืมเรื่องนี้แล้วก็มักจะ ทำได้เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวฉะนั้นเนี่ยโค้ดเลยจัดโปรแกรม21วันนี้ให้คุณอยู่กับโค้ดแบบว่า21วันนี้คนอื่นยังเดินบนดินแต่เราไปอวกาศแล้วนะคะเพราะเราได้รู้หลักการของการทางานของกดแรงดึงดูนะคะคุณอย่าลืม add a อสอีข้อนี้นะคะโค้ดบอกเลยว่ามันดึงดูดได้อันนี้ถือว่า เร็วนะสำหรับโค้ดน,นะคะเพราะว่าเมื่อเราสวมการเป็นนะอย่างโค้ดเองเนะี่ยสวมการเป็นอายุน้อยร้อยล้านเดินไปไหนต้องทำยังไงคะอย่า,ยาลุดนนะคะเออปรหนึ่งคุณกําลังเล่นบทบาทบทบาทหนึ่งหรือสมมติว่าเขาจ้างคุณไปเป็นดาราค่ะคุณจะต้องสวมบทบาทการเป็นนั้นเลยนะคะยิ่งคุณสวมเยอะนะตลอดทุกวันคลิปลุกนะคะคลิปลุกในการที่คุณจะเป็นได้ดีเท่าไหร่นั่นนะคะ คุณผู้ควรนะที่จะได้รางวัลชิ้นใหญ่จากจักรวาน,นะคะไม่ว่าคุณจะทําอะไรมันก็จะสำเร็จง่ายดายล้าวกระเซกสร้างในระมิดเลยคุณต้องเล่นใหญ่นะเล่นใหญ่นะคะแอคใหญ่นะคะห้ามหลุดเฟรมนะคะเพราะว่าบางคนออพอรู้สึกก็คือมโนจิตนึกได้นะคะแอคชั่นเพียงแค่บ,บางครั้งนะคะแต่จำรับรโพสเนี่ยแอคชั่นตลอดเวลา <c oughs> โอเคไหมคะได้คะ่ะพี่ดาวคะ่ะมาขอบคุณมาดูย้อนหลังเนาะ คุณลิสกี้มอไซนะคะลิสกี้พวกคําว่าขอบคุณขอบคุณที่สอนให้รู้จักขอบคุณน่ารักมากเลยใช่แล้วนะคะพี่ยิงหนึ่งบอกต้องเล่นใหญ่เลยใช่ไหมใช่เลยค่ะดึงดูดเร็วมากๆน้องตาใช่ค่ะเมื่อเราสวมการเป็นสิ่งไหนแล้วนะคะคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นสมมุติว่าคุณสวมการเป็นการที่ คุณมีแฟนที่แฟนคุณน่ารักอ่ะคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกที่มีแฟนที่ดีมากๆคุณต้องทําตัวแบบไหน่ะคะคุณจะนงงหอยเศร้าสร้อยไหมนะคะเดินไปไหนนี่ยหนังตาตกไม่ขนาดนั่นนะตาปูตาบวมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะคุณก็ต้องแอคชั่นในการที่ปุ้ยฉันผู้หญิงโชคดีอะแกฉันมีแฟนยังถูกแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องทําแบบไหนอ่ะมันไม่ใช่ได้แค่เรื่องเงินเรื่องความมั่งคั่งนะคะในทุกเรื่องของชีวิตของคุณคุณมีคุณโชคดีที่คุณมีลูกที่เป็นสุดดดยอที่สนะ ของโลกอย่างเี้คุณจะต้องทําตัวยังไงคะคุณต้องภูมิใจในตัวลูกคุณไหมคะมคุณแอคชั่นออกมาเลยนะคะแล้วสิ่งนั้นมันจะบังเกิดคะ่ะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะเออนเนี่ยคือสิ่งที่โค้ชอยากจะบอกคุณและสิ่งสําคัญนะคะในการที่โค้ชจะบอกแก่แก แกนตัวนี้สําคัญมากนะคะในการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะต่อให้คุณแอคชั่นอะไรเต็มที่ทุกอย่างเหมือนที่โค้ดบอกนะคุณตั้งโปรแกรมคุณทําดีมบอร์ดแล้วนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยหากคุณไม่เข้าใจแกนนะคะแกนของการใช้กฎของแรงดึงดูดง่ายมากๆนะคะ,ะง่ายมากมากนะคะมีอยู่แค่2หัวข้อเท่านั้นอันนี้แถมให้นะคะอันนี้แถมให้นะอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ดจะตระหนักรู้ตลอดเวลานะคะและจะไม่ทํา ไม่เขาเรียกว่าไม่ทาสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะไม่ทําสิ่งที่มันไม่ใช่นะในสองข้อนี้เลยนะคะสิ่งแรกนะคะคือคุณคือคุณนะคะต้องมีความสุขเข้าใจไหมคะออคือคุณต้องมีความสุขในทุกช่วงขณะค่ะนะสองค่ะคือคุณต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณนะคะให้อารมณ์ตัวคุณอยู่ในระนาบนะคะของความสุขค่ะ นี่นี่คือแก่นของการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะบางคนไม่รู้นะคะพูดไปทําไปแอคชั่นไปนะคะแต่อารมณ์พิวิ่งชุนเฉียวมุนงงโมโหนะไม่มีความสุขทำไมวันนี้กูเครียดจังเลยวะนั่นแหละค่ะ คุณกำลังอยู่ตรงข้ามนะคะกับแนวของจุดของแรงดึงดูดนะของกฎของแรงดึงดูดฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณนะคะอยากจะประสบความสาเร็จในชีวิตนะคุณต้องเริ่มเปลี่ยนนะคะจากการที่คุณต้องแอคชั่นนะด้วยภาษากายนะทำตัวเองให้มีความสุขเออนะขอบคุณพีทุกๆสิ่งคะ่ะเมื่อคุณเจอเรื่องไม่ดีเข้ามานีคะให้คุณ ขอบคุณนะมองหาสิ่งดีแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณมือถือนะที่ทําให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะทำให้ฉันเปิดโลกและมีชีวิตที่สดใสขึ้นอ่าขอบคุณเพื่อนดีๆนะที่รักระหว่ังดีกับฉันมีตั้งมากมายหลายคนคุณต้องเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมุมมองค่ะแล้วก็ขอบคุณมันนะสิ่งที่3คุณต้องขอบคุณเออคุณต้องแอสซีฟนะคะคือการสวมการเป็นค่ะนอกจากการสวมการเป็นแล้วสิ่งสําคัญหรือหัวใจสําคัญในการใช้กฎของแรงดึงดูดคือตัวคุณต้องมีความสุขนะคะแล้วต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณให้อยู่ในระนา ของความสุขเท่านั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหลุดเฟรมนะหลุดความรู้สึกใบโมโหชุนเฉียวเสียใจร้องไห้ดรามา่าเมื่อนั้นนะคะคุณอยู่ตรงข้ามนะคะกับกฎของแรงดึงดูดสิ่งที่คุณตั้งหวังมันจะมาช้านะคะถ้าถ้าสิ่งที่คุณตั้งหวังคุณตั้งใจแล้วนะคะคุณต้องสังเกตตัวเองนะคะและปรับเปลี่ยนในตรงนี้ <Yeah. S 1> นิดเดียวนะถ้าคุณเข้าใจแก่นข้อนี้นะคุณก็จะรักษาอารมณ์ตัวคุณให้อารมณ์ดี สดชื่นน่าเด็กหลานลาวคืดีทีเดียแคร์ทำไมมันง่ายจังเลยก็ความสําเร็จเนี่ยอุ้ยทาไมความรักมันดีอย่างนี้นะคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรารถน้านะคะถ้าคุณรู้แก่นนะของการใช้กฎของแรงดึงดูดตัวนี้นะคะมันเป็นสูตรสําเร็จนะกฎมันก็คือกฎนะคะถ้าคุณรู้สูตรแล้วนะคะคุณรู้สูตรทางลนะัดนะคณิตคิดเร็วมีทางลัดให้แค่เนี้ยคุณเข้าใจกับมันคุณอนุญาตให้ตัวคุณนะคะมีความสุขสนุกนะคะแล้วก,ก็สังเกตเพฤติกรรมตัวเองนะ ดยเฉพาะฟิลลิ่งนะอารมณ์เป็นตัวสําคัญมากนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์คุณมัวแล้วแล้วก็นะคะเมื่อนั้นคุณไม่ได้อยู่ในแนวระนาบของกฎของแรงดึงดูดที่จะทําให้คุณประสบความสําเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจโอเคไหมคะอ่าโอเค คุณไก่ทัศนีบอกว่าขอบคุณเ่อะบอกเล่าสิ่งดีๆค่ะขอบคุณมา,มากๆยินดีเลยนะคะรักทุกคนเลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะกดติดดาวโค้ดด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าโค้ดจะมาเมื่อไหร่นะ,ะชอบเซอร์ไพรส์คลิปนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณกดไลค์กดแชร์กดติดดาวไว้นะคะเพื่อแบ่งปันสิ่งดีให้กับคนไทยด้วยกันให้เขานะได้มีชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องอมทุกข์นะคะเพราะว่าวันนี้ชีวิตเราเราลุขิดได้ค่ะคุณชีวิตเราเราลิกขิดได้ค่ะคุณขา ไม่ต้องนะคะโทษฟ้าโทษดินค่ะโทษตัวคุณค่ะถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะเมื่อคุณรู้แล้วนะคะอันนี้ยิ่งกว่าถูกแจ็คพอตอีค่ะเพราะเมื่อชีวิตคุณมีความสุขสิ่งดีๆต่างๆมากมายจะตามมาหาคุณอย่างไรขีดจํากัดค่ะคุณอย่างไรขีดจํากัดค่ะคุณขาโอเคไหมคะอืโอเคไหมคะ,อมอคมคะ,อะขอบคุณมากคะ่ะนี่ นะโว้แอ้วก็ทำที่น้ำตาซึมนะคะน้องอ้อมบอกว่าซาบซึ้งขอบคุณโค้ชพี่ตาสุดจิตชุดใจขอบคุณมากค่ะสิ่งที่โค้ชเอามาบอกคุณวันนี้นะคะโค้ชไม่ได้อยากได้นะเงินจากคุณนะโค้ชไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณนะคะโค้ชมีแต่ความปรารถนาดีมาให้คุณและโค้ชก็มั่นใจนะว่าคุณสัมคัญได้เพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งนะคะที่ก็จะมาเป็นจุดยืนให้กับประเทศไทยนะคะร่วมส่งเสริมสังคมดีๆนะให้คนไทยได้มีความสุขนะแล้วก็เป็นมหาอำนาจที่ คือความสุขให้กับโลกใบนี้ด้วยกันนะเอออันนี้ไม่เป็นปันของโค้ดนะมันเป็นปันของโค้ดนะคะโค้ดอยากให้ทุกคนนะคะวันนี้มาร่วมนะปฏิบัติการ21วันนี้นะตั้งจิตที่ชิดความบา้างคั่งด้วยกันนะใครที่เพิ่งมาหรือจากโค้ดวันนี้คุณไปย้อนดูคลิปนะคะในวันที่1วันที่สองนะวันที่สามวันที่4ี่วันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะ21วันนี้ โค้ดการันตีกับคุณเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดนะคะเปลี่ยนอะไรเฮ้ย <c oughs> ทุกคนจะต้องหันมาเหลียวมองคุณค่ะว่านี่คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เชียวหรือคุณมีชีวิตที่มีความสุขได้ขนาดนี้เชียวหรือนะคะคุณมั่งคั่งได้ขนาดนี้เชียวหรือคุณมีแฟนดีได้ขนาดนี้เชียวหรือนะคะอานะคะร่วมแบ่งปันสิน่งดีนี้ให้กับคนไทยด้วยกันนะโอเคไหมโอเคไหม,มได้เลยค่ะ คุณตาบอกว่าชีวิตเราลิขิตได้ใช่แล้วนะคะวันนี้จรงลิขิตชีวิตตัวคุณซักนะคะไปดูบทเรียนในวันที่1นะส3 4นะและปฏิบัติตามนะคะวันที่1สําคัญมากๆในการเคลียร์จิตทีชิตโปรแกรมนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่เคลียร์จิตแล้วเราเปิดรับการฟังได้ไม่ร้อยนะพอได้ไม่ร้อยเราก็จะไม่เอาไปทําแล้วก็สำลิศผลน้อยฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่โค้ชอยากได้อยากได้ยินนะคะคือการที่คุณมีชีวิตที่มีความสุขขึ้น คือการที่คุณกลับมาบอกโค้ดว่าเฮ้ยโค้ดไปทําตามโค้ดแล้วชีวิตดีขึ้นแฟนรักมากขึ้นคุณเป็นแม่ที่รูปรักคุณมากขึ้นนะคุณประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะคุณมีความสุขในทุกด้านของชีวิตนะเนี่ยคือสิ่งที่โค้ดอยากได้จากก็คุณนะคะไม่ต้องมาให้อะไรโค้ดนะคะสิ่งที่โค้ดอยากได้อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะคะนะรักก็คุณทุกคนเลยรักก็คุณทุกคนเลย คนน้องจิตาน้ารักพี่ไก่ส่งให้แต่สิดีตลอดโอ้ขอบคุณค่ะเป็นเพื่อนพี่มิ้งเหรอคะสวัสดีพี่ไก่ทัศนีนะคะยินดีต้อนรับนะคะอ่าอย่างไรฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจสำหรับเพลงนี้นะคะเราต้องการให้คนไทยนะทํางานแบบมีความสุขสนุกนะที่สําคัญคือมัง่งคั่งร่ารวยได้มันไม่ได้ยากแบบนั้น ถ้ามีใครที่เขามาบอกคุณว่างานที่ทํามันต้องอดทนนะมันต้องยากนะมันต้องเหนื่อยหน่อยนะมันต้องทําหามลุ่มหามท่ําหน่อยนะอันนี้นะคะบอกเลยว่าผิดนะคะอ,อ,อาจารย์ของอาจารย์นะคะครูบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะได้กล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ที่คนมาพูดแบบนี้กับเราแปลว่าเขาไม่ใช่ของจริงนะคะงานของจริงนะคะมันง่ายและสนุกมากกว่านั้นถ้าเรารู้จากกฎของแรงดึงดูดนั่นเองนะคะโอเคไหมคะทุกคน นะมีความสุขและมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะฝากไว้ในอ้อมสีดอ้อมใจด้วยสําหรับเพจนี้นะคะเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกบายโคสิตานะคะโคสตเอามาเป็นหลักฐานตัวเป,เป็นให้คุณได้รู้นะคะว่ารายได้เจ็ดหลักหนึ่งเดือนมันสร้างง่ายแบบนี้แหละค่ะคุณถ้าคุณรู้ของกฎของแรงหนึงดูโอเคไหมเลิฟยูทุกคนนะคะเลิฟยูทุกคนเลยมาเดี๋ยวโคสจะส่งพวกคุณทุกคนแล้วนะคะ น,ะนี่ไอสุดค้ก็ได้กินแล้วน้ำสตรอเบอร์ี่ชื่นใจนะคะรอนานเลยไล์จบมาดีนี่นะคะแล้วก็สำหรับโค้ดนาขอบคุณมากค่ะพี่ไก่แท้มีค่ะใช่แล้วค่ะพี่ดาวค่ะทุกวันนี้ชีวิตมันง่ายเหมือนเซ็กได้และมีความสุขมากๆเลยสุขใจเห็นไหมเห็นไหมมันไม่มีความสุขใดนะคะสุขใจเท่ากับ peace of mind นะคะความสงบสุขทางจิตใจ เงินทองเราหาได้ค่ะแต่เมื่อวันนึงเราก็ต้องจากไปโดยที่ตัวเราไม่ได้อยู่หรอกค่ะ้าเงินกลุ่มนั้นไม่ได้อยู่กับเราแต่วันนี้สิ่งที่เราจะจากไปแล้วคืนให้สู่สังคมได้เนี่ย มันคือความภูมิใจแม้ตายไปก็ยังตายยังมีความสุขนะคะคนไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะแต่โค้ดเป็นคนดีค่ะฝากไว้ในอ้าจิตอ้อมใจด้วยโค้ดเป็นคนตลกด้วยนะคะนะคะริบยูทุกคนลิฟยูทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด share, แชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กับใครนะคะใครที่เพื่อนเราที่เขากำลังเศร้าอยู่เพื่อนเราที่เขากําลังหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ฝากสกิเทเอาเบาๆนะคะว่ามาดูผู้หญิงคนนี้สินะชีวิตเธอจะมีความสุขขึ้นเออฝากไว้ด้วยนะคะโอเคนะคะเลิฟยูเลิฟยู you, เลิฟยู you, เลิฟยูเลิฟยูแล้วเดี๋ยวคอร์สน้าหลังจากจบ21วันแล้วนะคะเด, <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวโค้ดคะจะออกคอร์สการกุศลดีไหมคะนี่นะคะเดี๋ยวตอนนี้โค้ดกําลังจัดทํานะคะวิธีหลักสูตรเร่งรัดความสําเร็จนะคะพิชิตความสําเร็จนะภายใน 7วันนะคะตอนนี้แต่เดี๋ยวโค้ชจะมาประกาศทีเป็นคอร์สทำบุญฟรีนะคะทาบุญเท่าไหร่ก็ได้เออพูดยังไงี mm hmm. ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะคะเดี๋ยวโค้ชจะออกคอร์สการกุศลอันนี้นะคะ mm hmm. แล้วแต่คุณบริจาคเลย 1, 2 2> บ refined, 1บาท2บาท3บาท4ิบาทได้หมดนะคะเงิน <company> ท yeah, like so ั้งหมดนะคะโค้ดจะเอาไปบริจาคสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะที่ปาจิบุรีนะคะสำนักปฏิบัติธรรมขันติของแม่ชีสุภาพร์ตะเภาคงนะคะเอาไว้คอร์หน้าเดี๋ยวให้จบ21วันนี้ก่อนอันนี้เป็นคอร์สฟรี21วันนะคะก็มั่นใจเหลือเกินค่ะว่าทุกคนที่ได้รับชมโค้ดวันนี้นะคะเราคือกัลระยาณมิตรกันเพราะว่าโค้ชก็อธิษฐานจิตนะขอเจอกัลยาณมบิตรมาร่วมเพจนะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันมาร่วมเป็นแสงวให้้ประเททศไยยดกัน โอเคไหมโอเคไหมโอเคขอบคุณพี่ไก่ดัชนีนะคะโคสวยนะ่ารักขอบคุณจ้าจะติดตามตลอดเลิฟยูค่ะขอบคุณมากค่ะงั้นวันนี้ส่งทุกคนแล้วนะส่งทุกคนแล้วนะส่งทุกคนแล้วนะดินนมก่อนนะส่งแล้วไปทำภาริษไปทำภากรกิจกัน มีความสุขมากๆนะคะดูอารมณ์ตัวเองให้ดีนะไปแล้วบ๊ายบาย